เป็นตะคืออยู่แล้วเนาะปลาโดดดงเดงดิงเนาะ
มันก็ต้องคือล่ะแหม นั่นนั่นโอ้พี่น้อง
โอ้ไหน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บาทแรกก็หมานเลย
เอา เอาเว้ย พี่น้อง อืมติดเหอะมองนี่เลยเอาดู
เอาอุ้ย
อีหยังเอาหยังเด็กเขาอยู่
อิหยังวะ
เขาอยู่อีหยังบุนี่นั่นนั่นนั่นอีหยังบุนี่
โอ้โหพี่น้อง
เอาก็ว่าเป็นป่าใหญ่
โอ้
นางฟ้ากับขี้เดือด
รุ่นเครื่องหวิงตัวนี้
โอ้มองนั้นมันน้ำโจกโจกอุ้ย มีหน้าหลับปลาทั้งได้หลาย
หึ
เอ้า
หึอีโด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 พี่น้อง
ปลาโดเอาคือใส่ซ้ำนี่อยู่
ปะโด
ปลาโด โอ้บ่คิดว่าสิมีปลาโดคือหมานแต่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออพี่น้อง
พี่น้องปลาโด ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่ห้องน้ำเข้มเนาะพี่น้องห้องน้ำเข้มหน่อย บ่ได้มาโดนละ อ่าอุปกรณ์เอามากะด่างสองเส้นพี่น้อง ด่างสองเส้นกับขาสะดุ้งแปดศอกเนาะ โอ้ยแต่ว่าปลาซิวหลายๆพี่น้อง บ่ได้มาโดนละได้คลิปนี้ ทีมงานยกถาแล้วพี่น้อง โอเคเนาะเอาบ่บ่โดนถ้าไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง เป็นตะคืออยู่แล้วเนาะปลาโดดดงเดงดิงเนาะ
มันก็ต้องคือล่ะแหม นั่นนั่นโอ้พี่น้อง
โอ้ไหน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บาทแรกก็หมานเลย
เอา เอาเว้ย พี่น้อง นั่นอีกตัวนึงแหมเอาบ่เอาใจ ลืม อุ้ยบาทแรกไหมสุดเสียดาย
พี่น้องปื๊ด
ทั้งนางฟ้าทั้งขี้เดือด บ่ได้มาโดนแล้วได้ยิน มีแต่เขาเป็นยกทางกันอหย่างก่อซี่เถา ซี่เถากระไรอยู่
หึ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 โอ
นั่นนั่น โอ้ ยพี่น้อง
้
คือ
โดดดุงเด้งดุงเด้ง
ปาดสองบาท สองบาทได้สามหมู
ยกซ่าๆพี่น้องเบิ่งเนาะมันจะสิจวดจวดจวดแต่ว่าปลาใหญ่
จวดจวดนี่ต้องเป็นปลาซิวตัว
แต่ว่าปลาใหญ่แห่งสิบ่ทัน
เออมาท่านไปไงเด้
แต่ว่าปลาใหญ่แห่งสิบ่ทันดิ
มือพญาน่ะเราบ่บอกเฮาเบิ่งแหน่ เราใส่บังหยัง อาเลี้ยงแหม
แพง
เด้ห้อยเราใส่เด้อนั่น เราบ่บอกเฮาเลยว่าปลาไหล ไปทางพุ่นเด้อเราบ่ว่าเลยเนาะ เฮาข้าไปแต่ทางซี่อยู่พี่น้อง เอาเอาเอาไม่ยัง
หึหึหึ
อีหยัง
เอาอิหยัง อู้ยออกไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว ปลาหยังล่ะ
บ่ฮู้
อู้พี่น้อง
อู้ยออกป่องขาแน่เลยวะ
ปลาคอได้บางหันคิดว่า
เออ
เลี้ยวบ่เห็นนะ
อู้นี่มันออกนี่พี่น้องนี่
เอาเอาเดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่
มองขาด
ปลาพี่น้อง อู้สุดยอด แต่ปานนี้ก็ขาวจากภาคอยู่
ออกมองขาด
โอ้พี่น้องสุดยอดเอามองนี่แบบว่าบ่ขาดสายเลยอะ สามเทียก็บ่พลาดเลยอะ ว่าเป็นเครื่องโลหรอบ่พี่น้อง <laughs> นักขนาดเจ้า
คุณน่ะ หลายคัก
อุ้ยปลาหยังวะเมื่อกี้นี่ว่ามันได้คักๆแล้วเด้ อู้ยสะออนอู้
อิหยัง ไส
เออยกไป ให้ท่วงอยู่ผู้เดียวนี่ มันหลายแฮง คือดีแท้บ่มีปลากระแยงเลยแต่เก่ามานี่ปลากระแยงเด้ สิบ่ได้เทแล้วบ่พี่น้อง นักโอนโตนอยู่
หนักโอนตน อืมอืม
นั่น เฮ้ยตัวหนึ่งมันจอบอยู่หันอีหลีเด้เห็นมันโดดหลายเทียละมันจอบได้อุ้มเลยไหม
อืม จอบอยู่หม้องเดียวเลย
ปลาซิวอีหยังคือมากระดอกกระเดียแท้
เออ
ป๊าดพี่น้องมันอยากให้เห็นนำเด้มันฟุบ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  โอ้ โดดแต่ละเทียขาวจัง ยื้ย มันบ่มีคำว่าพลาดเลยอ่ะ
บ่มีคำว่าบ่ได้
บ่มีคำว่าพลาดเลยอ่ะ สิได้เทปลาบ่เนี่ยจั่งใดนี่
เดี๋ยว ย้ายหม้องซะก่อน
เขาเจ้าคือบ่มาหว่านแหกันฮึ
โอ้ยเขาเจ้ากินแต่ปลาใหญ่ หม้องนี้เขาเจ้าก็บ่หว่านแล้วเนาะ
รอบประมูลอีกบ่อุ้ยนั่นนี่ห้อยเอาเห็นบ่นั่นเขาเจ้าเอาไม้สักๆห้อยเอาเดะนั่น
อืม เออ
ต้อมเอาปลาแหม
ก็เจ้าของนาเพิ่นนั่นล่ะ
อุ้ยแม่นหยังล่ะ
เอาเอาแม่นหยังแม่นหยังพี่น้อง
ขี้เดิด
อู
เอ่อโอ้ยเสียมเสียมเสียม
้ยเสียมเสียมเสียม
เอ้ยเจ๊เจ๊ฟ้าวให้พี่น้องเบิ่งแหน่เสียมพี่น้องปลาเนื้ออ่อนปลาเสียมแหมเห็นกันบ่ อ๋อทีมงาน ตักเหรอ
ย้านมันหลุด
ทีมงานตักเหรอ
บ่ได้กิน
<coughs> โอ้ยเว้าหลายก็ได้ เอาปลาเสียมแล่นยามมื้อเว็น สุดยอดอู้นั่น หลาย <laughs> หลาย
หลายคัก
อยากชวนอั่นครูตุ่มมานี่ครูตุ่มห่าวเลยเชื่อบ่ ครูตุ่มแม่หมีนี่ ปลาขี้เดือดได้คนละสิบโลสิบโลแล้วก็สิโอเคอยู่ เป็นตาปลาโดดออกนี่ นั่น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  โอ้ยพี่น้องมันบ่มีพลาดจักเที่ย
อีกบาทหนึ่งนะพี่น้องหนัก
สิได้เทแล้วติ
หนัก หนักแนวตัก
นักโอนต้นแล้วพี่น้องเอาอีกบาทหนึ่งสิได้ย้ายไม้แล้วก็เทพร้อมเลยผมก็สิเป็นคนเทคือเก่า หม้องนี้น้ำพอดีเนาะบ่เลิกบ่ตื้นพอดีเลย สะออนข้าแต่เหลียวเบิ่งปลาอยู่นี่สะออน เข้าบ่ เข้าบ่ เฮ้ยบ่มีบ่บ่มีว่าคำว่าพลาดอะ
เขาคือเก่า
กี่เดิดสี่ตัวห้าตัวพู้นหัวซุบตัวหนึ่งพู้นเอาเทิงๆพู้นนี้อีกเด้นั่น สองตัวพู้น ขาวมนกับอันขี้เดิด
อือฮึ
แม่นหยังล่ะอิหยังล่ะ
มันหยัง คือรุนแรงแท้
เออคือรุนแรงแต่โพกพากโพกพาก
เอาพี่น้องหนักบ่ไหวแล้ว
เอาถอดออกมา พี่น้องเบิ่ง ผมว่ามันเครื่องโลได้อยู่ <laughs> เอาโอเคใหญ่ไหมไปอุ๊ยตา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 ยระวังเด้อระวังเด้อทีมงานเกือบมันล่ม ง่ายไหมเดี๋ยวได้หาวหาวน้ำปลาพี่น้องเออก็ดีแล้ว ให้กินน้ำกัน บ้านยังกลางกับหูเด้บ้านยังกลางคือบ่มา
โอ้ยเขาเจ้าก็มางมอยู่นี่
บ่ ว่ามันหูแต่บ้านหัวโนนเฮาไหม
เขาเจ้าก็มางมปลาอยู่นั่นเด้โอ้พี่น้อง
บ้านยังกลางกับหูติ ปลาโอ้ย
มีแต่ปลาซิว
เอา
อุ้ยปลากระแยงน้อย
บ่เอาดอก
บ่เอาบ่เอาเด้อพี่น้อง
พี่น้องโพงพางโพงพางเมื่อกี้อยากให้เห็นนำ มีแต่ปลาซิว โอ้ยคิดฮอดครูตุ่ม คิดฮอดแม่เอม คิดฮอดแม่หมี ทีมงานยกสะดุ้งนำกันไหมพี่น้อง ป๊าดปลาซิว เงือดปลาซิวแฮง เว้อเอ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 อ
โอ้
อืมอืมให้เบิ่ง
พี่น้อง
เห็นบ่บุล่ะในกล้องก็ได้
ไล่แบบว่า <laughs> มาราธอนอีหลี
นี่อยู่นี่ก็หลายพี่แต่แฮ่ง ใส่ละปลาหิ
มันของอิหยังโอ้ย
ค่าหยังอู้ย ก็ว่าแม่นบ่ได้ปลา
อุ้ย
ขาวมนใหญ่
อุ้ยขาวมนใหญ่
ขี้เดือดนางฟ้า
เว้าถึงว่าอั่นถ้าแม่น ไทบ้านบึงเขาเจ้ามีคือสิมาเบิดมื้อว่ะ
หน่วยอีหลีแหล้วพวกยายๆซุมื้อเลย เช้าฮอดค่ำพร้อม
อืม ตึกแหซุมตึกแหก็สิตึกเบิดมื้อ
อีหลี <laughs> เชื่ออยู่ แต่ขนาดอั่นบ่มีปลาเขาเจ้ายังยกเบิดมื้อ
อืม ขนาดบ่มีปลาก็พากันยกว่าซั้น
คันแต่เขาเจ้ามาเห็นจั่งซี้มันบ่เหลือแล้ว
มีฮอดแนวองแนวอ่อย
แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ
โอ้โอ้โอ้ยขาวมน อุ้ย
อุ้ยเขาเอาของเขามนน่ะคืองามแท้
อุ้ยพี่น้อง พู้นน่ะ ตัวใหญ่เดะ
เอายับหม้องนี้แหน่รู้สึกว่ามันติดหยังบ่รู้
ยับไปไส
จากมันมัน ตอนยกขึ้นมันสองเที่ยสามเที่ยแล้วไหม มันมีตออิหยังอยู่นี่หรือเปล่า
อืมอืม
อยู่ไส ยินแต่เสียง
จัก
คือแท้เป็นตาคือแท้ คือแท้ นั่น
นั่น พี่น้อง ได้ตลอด ได้ตลอด
แต่ป่าคนละแบบเนาะ แบบเดียวกันกับมันขมุ่น ป่าคนละแบบก็เป็นซังซี่ไหม
ปลาอยู่หนองกับปลานั่นนะคนละอย่าง
ห้องน้ำเข้มหน่อยพี่น้องบอกไม้กันเด้อห้องน้ำเข้มน้อย บ่ได้มาโดนแล้ว
อืมอืมอืมอุ้ยปลาซิวแม่พี่น้อง ซ่าสิเอาไปหมกนี่เว้ย
นี่จะไปเฮ็ดผสมผสม
หลายคัก เอาเอาเปลี่ยนหม่องกันพี่น้อง ตาย
ยับกันเด้อพี่น้อง ปลาคอบ่มีเนี่ยบ่ อุ้ย
อุ้ย งามแท้
ข้าวมูล
ขาวม้วนตัวบักใหญ่เลย
เออ โอ้ยต้องมาทางพี่แล้ว
สะดุ้งกับพ่อยเลยพี่น้อง มานิดๆหน่อยๆปัดแจ๊ดปัดแจ๊ด ขาด
สะอ่อนเนาะ <laughs> ได้แต่เหลียวเบิ่ง มันยุ่มยำยุ่มยำเด้อเดี๋ยวนี้ พี่น้องเห็นกันบ่
อืม
แม่นหยังล่ะ
อิหยัง
ขี้เดิด
อิหยัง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 
อุ้ย ขี้เดิดที่มันหลายแท้ ขูคือขูมากคือมา ข้าวมูล
อ่ะ ลอยฟ้า
<laughs> ห้อยเขาเจ้าแบบว่าอ้อมเห็นบ่น่ะ เจ้าสิได้หลายเด้อหั่นผักกะแยงไป
อืม แน่นอน ได้หลายแน่นอน
เอา ลงบ่หันเอาขึ้นแล้ว
อุ้ยอุ้ยปลาเข็ง
โอ๊ะ ปลาหยังปลาเข็งหยังให้เป็นซั่น
ปลาเข็งใหญ่
เอาแม่นอยู่ซั่นบ่
เสียดายเถอะพี่น้อง
แม่นอยู่บ่
เออ มันอยู่ขอบ
โอ้ยบ่ฮู้เด้อว่ามันปลาเข็งที่แรกว่ามันปลาคอตูมบ่นึง
มันอยู่ขอบพอดีโอ้ย
ปลาเข็งว่าติ
เดี๋ยวอุ้ยหุยเลย
มันปลาดุกบ่
บอบอ
บ่เห็นนำเด้พี่น้องหั่น
มันกำลังเข้า
ยกก่อนบ่
อืม โอ้ย อิหยังล่ะ
ปะโดอะไรมาอีกวะดีเฮ้ยสิแม่นสะอ่อนนี่
นั่น เอาอีกบาทหนึ่งเด้อพี่น้อง ยกใส่ก็ได้เบิด
แม่นอยู่ดอกยกใส่ก็ได้เบิดแล้วคันเป็นจั่งซี้หืมว่ามันเข้าแล้วบ่มาใกล้ๆนี่แม่นหยังโอ้ย
โอ้โฮ
มีแต่ปลาขี้เดือดเข้าอย่างเดียวเลย
อะ ง่ายขึ้นพี่น้อง
พี่น้องข้าวเดียวทีนี้ยับกันเด้อบัดนี้พู้นทีมงานยับไปแล้วพู้นมันหยังเนาะบัดนี้ทีมงานก็ได้หืมติดเหอะหม้องนี้เลยเอาดู
เอาอุ้ย
อิหยังมันหยังได้เข้าอยู่
อิหยังวะ
เข้าอยู่อิหยังบุนี่นั่นนั่นนั่นอิหยังบุนี่
โอ้โฮ
เอาก็ว่าเป็นปลาใหญ่
พี่น้อง โอ้
นางฟ้ากับขี้เดือด
รุ่นเครื่องหวิงตัวนี้
ปลาอิหยังสั่นวืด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 บ่หั้น
จัก วืด ๆ เข้าไปพู้น ใส่เหยื่อหยังน้อ
เพิ่นมาใส่เบ็ดก็สิปลาข่อหั้นล่ะอิหยังใส่เอาปลาข่ออีหลีอิหยังพวกอั่นฮวกพวกหยังซี้บ่
อืม
ปลาใหญ่มันบ่เข้าได้บ่ปลาใหญ่นั่นอิหยังบุนั่นอิหยัง
หึ นั่นนั่น นั่นนั่น
เอาแม่นหยังนั่น
อีสูด อีสูด
<laughs> กระสูบ
อีสูดสองเลยพี่น้อง
เอาคือมามันแท้บัดนี้พี่น้องสองบาทครึ่งโลละใครแน่อยู่บ่มีปลากระแยง
อื้อหือ
เอามันลงยากปานนั้นบ่ฮึ
ลงยากตั่ว มันคาห่ม นั่นเห็นบ่
อันไล่สวบอยู่นี่บ่แม่นปลาสูตรติวะ
แม่น อั่น
บ่ผู้หนึ่งก็ว่าแม่นปลาโด
คือเรือดำน้ำมันจั่งแม่นปลาโด
มุดจุลุดๆมาแล้วบ่
อืม อุ๊ย งู
เอามันหยังโชกๆใส่ออกจากเหอะงูออกจากเหอะโอ้อยู่ไกลเหอะมันดีจั่งซี้ตัวนี้ไปยกเหอะอีกเปล่านั่นๆๆไปข้างเหอะนั่นปลาหลายคัก
ปลาหลายแหละ
นั่นมันยังอันดำเอ้ยปลา
ปลาเข็งปลาเข็ง
แม่นอยู่เหรอ
ปลาเข็งเข็ง โอ้เป็นยังค่าเนาะบัดนี้
ขาดได้หัน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ขาดอีหลีเลย
หรืออุ้ยหุย
ขาดอีหลี <laughs> บ่ได้บ่ได้ห่วงปลาเด้ห่วงสะดุ้งโอ้พี่น้อง
เอาอีกบาทหนึ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเวียงไปไกลๆจากนี้กันนะ ไปฆ่าเหอะอีกซะ ได้ปลาเข็งพี่น้องแทงบ่ได้ฆ่า
ปลา
สามบาทสี่บาทได้ครึ่งโลได้แล้วล่ะ บ่ได้มาโดนพี่น้องหม้องนี้ โอ้หม้องนั้นมันน้ำโจกๆอุ้ย มีหน้าล่ะปลาถึงได้หลาย
หึหึอุ้ยอีโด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 พี่น้อง
เอ้า <laughs> ปลาโดเอาคือใส่ซ้ำนี่อยู่
ปลาโด
ปลาโด <laughs> โอ้บ่คิดว่าสิมีปลาโดคือหมานแต่ว่าซั่นเพิ่นว่า
พี่น้อง
พี่น้องปลาโด โอ้ที่แรกวันปลาคอผมว่า <laughs> ปลาโดว่าซั่น ตกใจหมด เอ้า เท่บ่เท่กะเท่ <laughs> อะไรครับมาใส่เงี้ยหยังเงี้ยเบ็ด คือบอกเงี้ยหวกเงี้ยหยัง
ห่วงมัน
อ๋อ
มันหอดหนามัน
อืมเอาเงี้ยก่อนเงี้ยกิเลส โอ้นั่นแหละปลาคอกินดี
แต่ว่ามันมีคือว่าสันนี่
คือคือครับคืออยู่
คือปลาอันนั้นปลาเทียมปลาเผาจะตับตับเรียบร้อยเลย แต่ปลาเทียมมันมาเห็นเป่าบดขึ้นเจ้าแจ้งนี่
<laughs> นั่นแหม่นั่นแหม่ปลาโดดขึ้นทั้งนั้นแหม่เห็นไหม โอ้พอดีพอดีสิภาพ สิภาพปิดคลิปหัน อุ้ยปลาเข็งสองตัวเลย
ปลาเข็งสองพี่น้อง
ปลายังก่อนอุ้ย
โอ้ยหลุดซ้ำ
เฮียจอย <laughs> เอาออกออกปลาตองตัวนึงเด่นบ่เอาบ่เอา
เอาซาซะถ้าเดือดตับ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 เอา
เอาเอาออกกันน่ะปลาอันตองอุ้ยเฮียแม่ปลาเข็งตัวนึงแม่หันแม่พี่
โอ้ มาทางคิดเปลี่ยนแต่ละ
<laughs> เอาออกกันน่ะปลาตองน้อยบ่เอาดิปล่อยปล่อยเลย ให้ปลาตองน้อยตัวนึงปลาเข็งเฮียแม่ผมว่าเงืดอยู่ดิ
ฮ่อฮ่อได้ใส่เงี้ยบ่นี่เฮ้ยว่างเฮ้ยสิ
บ่ครับ
โอ้ยวางลงรถเหรอครับ
บ่บ่ได้เกี่ยวมา
บ่เลยมันบ่อนยำๆๆเฮาก็ยกรถ
อืม
<laughs> ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นมันสิได้บ่ปลาโดอีกบ่อุ้ย
คุณ ปลาตองไง
อยู่ในเหียนใหม่นะ
อยู่ในเหอะเนาะ
อืม
ปลาตองไง
อืมกี่เดิด
เอาบางล่ะ
ทำนี่ได้ยก ยกหลายเที่ยวดูดูถูกเนาะ
<laughs>
เออ
เอา
ใหญ่ขึ้น
ง่ายกันเด้อพี่น้องไป
ไปเนี่ยไป
พุ่นละครับไปมองมันโดดดีๆพุ่น
เออ ไปมองไหนมันนั่นล่ะ
แค่เทีย แค่เทียหมาน
ก็จักดอก
ตามภาพสะดุ้งบ่ พุ่นน่ะเบิ่งแน่เบิ่งปลามันบืนขึ้นไปแม่ง รุ่นพี่น้องรุ่นอุ้ยมันหยังอ่ะ
โอ้ อู้
แม่เอมคิดฮอดแม่เอมเด้ โอ้ยคุณแม่หมี
โอ้ย ให้สองบาทสามบาทมองนี่เอา สิฟ้าไปมองอันโจโจ้กันนี่พี่น้อง
เอออีกบาทหนึ่งมันบ่ติดที่ปานดอก แต่ว่าหม้องหั้นเนาะมาหมายเมื่อกี้เนาะบ่มีพลาดจักเที่ยแหม
เออ
บ่เคยพลาดเลยแล้วก็ได้งามได้ได้สวยงามพร้อมอะพี่น้องได้เบิ่งแบบสวยงามอะพู้นน่ะเบิ่ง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 หลายคักเดะปลา
โอ้
พู้นน่ะอุ๊ยปลาโดดขึ้นเทิงเต็มเลยเห็นบ่นั่น
เซเดน
อุ๊ยพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีหม้องลง
บ่มีหม้องลงจั่งใดยามไปจักหน่อยน่ะ
โอ้โอ้
อื้อหือหม้องใดก็ได้ว่ะเบิ่งสังเกตเบิ่ง
พี่น้อง
พี่น้องบ่ได้ว่าหม้องใดบ่ได้เดะมันมันได้ซุหม้องแหม
เอาอีกบาทหนึ่ง
โอ้ยพี่น้องคือม่วนแท้
นั่นบ่ยังไปมองเห็นบ่
เออซ้ายขวาก็ได้เบิดล่ะนะมันจกๆอยู่กลางสิซ้ายสิขวาได้หมดนั่นน่ะ สิแฮ่งขวาก็แฮ่งดีเพราะมันติดเหอะ
อุ้ยปลาใหญ่ ปลาใหญ่ก็มีพี่น้องอุ้ยพุ่น
มีแหละเนาะ
บ่อนอยู่ข้างสะดุ้ง ฮึฮึปลาเข็ง
มันหยังล่ะปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาเข็งเข็งสอง
สองตัวเลยเอาแม่มันมีหูดิ
เร็ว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  อุ้ยหยับอยู่บ่
เอออีกทีนึงเอาอีกทีนึง <laughs> บ่หยังเลยมันอุ้ยอุ้ยคือฟ้าวตาคักแท้ว่าย้านเหี่ยอีหลีบ่หั่นน่ะ
ย่านเฮีย
พี่น้องเลยบ่ได้เห็นนำเลยว่าปลาเข็งจั่งใด ปลาเข็งมันคือบ่เหลืองมันเป็นแดงจึ่งครึ่งมาจั่งซี้มันเป็นหยัง
เอามันไปน้ำน้ำ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นเห็นปลาโดดขึ้นไปบ่
เออ
เออถ้าเบิ่งมันไปซอกกันอยู่ไสก็บ่รู้ล่ะ พู้นน่ะบักหลายเลยอะ เทิงๆอะคือสิเต็มอยู่ล่ะปลา ตูมตามสนามยุง เออ
เอาบางแล้ว
เอาโอเคนะเอามาแหน่สามตัวนะ ตัวหนึ่งเทิงพู้น ย้ายกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอามา เอาตังไหม ไป สิคือบ่ล่ะ คือบ่ล่ะพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
เว้ย เว้ย
อุ้ย
บ่คือพะนะแต่อยากหัวตัว
นี่เอาปลากระโดดใส่นี่คือว่าได้เหรอ
ใส่หยังใส่เบ็ดน่ะ
อืม
แล้วว่าเราเอาหยังสั่นเมื่อกี้นี่
จิ้ริด
จิ้งหรีดจิ้งหรีดกับปลาดุก
จิ้ริดบ่มันร่อนเร็วจิ้ริด เอาปลาซิวคือโดดดีแท้
ปลาซิวมันก็อยากหนีอะ เอาแนวไปตรงเอาได้หลายเดะหั้นตรงเอาบ่
เอาเอา
ได้หลายอีหลีเดะ
ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนี่
<laughs> หาวิดีโอลงให้เขาเจ้าเบิ่งบ่ปลาซิวโดดนะ
เออ ลงส่อง Fishing Day นะเป็นไง
แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ
อิหยังล่ะอิหยังล่ะ
โอ้ปลาสูดเอาอยู่
กระสูบ นี่แหม ถ่ายให้จักกัน ห้าสิบวิได้ไหม
อืมฮึมฮึม เบียกแห้งหลายอยู่ป่ะป่ะ จะได้ปิดคลิป
ไปหม้องหั้นบ่
โอ้ยนั่นแหมไปมองหันนี่คือสิได้ปลาหลายครับไปปิดมองหันบ่
หม้องใดล่ะ
ไปเอามองหันบาทนึงปิดคลิปเนาะ เห็นไหมมองหันไหม
อืม โอ้ ไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะ
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะพี่น้องเฮ้ย เฮ
หลายคัก้
ย ไป ถือไปเลยถือไปเลย
นี่แหมถ่ายให้จักห้าสิบวิได้ไหม
เบิ่งปลาเค็งหัวกระต่ายพร้อมนะ พี่น้องมันก็เป็นจั่งซี้
เอาเถอะแม่
เฮ้ย แข็งคลือคลาย โดดขึ้นมาจั่งซี้ล่ะมั้ง
มันบืนมันบืน
บืนอิหยังบืนไปไส
บืนขึ้นไปทางพู้น
มาป่าคือหลาย <laughs> เป็นตาป่าเขาหลายเลยแหละนี่เชื่อบ่
โอ้
พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
ยพี่น้อง
จักบาทหนึ่งน่ะเป็นหยัง อีกบาทหนึ่งซะ <laughs> หาวน้ำปลาอีกบาทหนึ่ง โอ้ยสะอ่อนเด้ สะอ่อนปลาเนาะ พู้นน่ะเบิ่งเป็นฝูงเขียวอึมครึมอยู่ โอ้สะอ่อน บ่ได้มาโดนก็จั่งซี้ล่ะเนาะเราเนาะ หือปลาอิหยังตำสะดุ้ง
อื
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาโอเค
ม
ไปย้ายหมายเราบัดนี้
จั่งใดปิดคลิปบ่
ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคเด้เนาะ ก็ถือว่าเข้าเรื่อยๆเลยล่ะได้มาเลยล่ะพี่น้องไป ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับอันที่ปิดคลิปนี่บ่เป็นหยังเด้สิพากันไปยกอีกเทิงๆหม่องนึงถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าปลาหลายเหลือเกินแบบว่าคันถ่ายยาวๆก็ได้อยู่แต่ว่าอยากได้อีกคลิปนึงให้พี่น้องเบิ่งอีกหมายนึงหมายหมานพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ปลาซิวโดด เห็นบ่เห็นปลาซิวโดดบ่ พี่น้องเห็นบ่บุ ปลาซิวแล่นแต่ส่วนๆอยู่ ก็เลยให้เบิ่ง